สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะบีก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในกระแสแล้วก็มาแรงที่สุดเลย ทานแล้วนะคะบอกเลยว่าเห็นผลเร็วมาก และเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่ปังแล้วก็ดังสุดๆเลยนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิวพรรณของเรา ให้ดูอ่อนวัยผิวขาวกระจ่างใส ลดปัญหาสิวบำรุงสายตา และยังช่วยทำให้กลิ่นตัวของเราหอมเหมือนกลิ่นกุหลาบด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่บีพูดถึงก็คือตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เขามีชื่อว่า b i s l e r เป็นสินค้าจากบริษัท The Gem Innovation จำกัดค่ะ และผลิตภัณฑ์ b i s l e r ตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่าเขาเป็นนวัตกรรมใหม่ SOD ที่มาพร้อมกับสารสกัดนะคะที่มาจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นเมลอนจากฝรั่งเศส กุหลาบจากเทือกเขาเอลป์ เรียกได้ว่าสารสกัดของเขานะคะ จะช่วยของการฟื้นฟูบำรุงนะคะ แล้วก็ช่วยยับยั้งความแก่ก่อนวัยค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่บีทานแล้วรู้สึกว่ามันดีมากๆเลยนะ คือทานแล้วเห็นผลจริงดูดซึมได้ไวทานไปแล้วไม่มีสารตกค้างใด ๆ ในร่างกาย เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการรับรองจากอย.มั่นใจได้เลยว่าปลอดภัย 100% อย่างแน่นอนค่ะ
และสำหรับข้อดีของการทานรูปแบบเทใต้ลิ้นก็คือมันจะเห็นผลเร็วมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากการดูดซึมที่รวดเร็ว ไม่ต้องผ่านกระบวนการการย่อยของระบบอาหาร และการเทใต้ลิ้นนะคะจะมีเส้นเลือดดำนะคะจำนวนมาก จึงทำให้สารอาหารนะคะเข้าสู่กระแสเลือดได้โดยตรง เพื่อการบำรุงผิวที่ดีที่สุดนั่นเองค่ะ
ของดีเราไม่พูดเยอะค่ะ ต้องลองเองแล้วจะรู้ว่าผิวเด็กดูอ่อนวัยเป็นยังไง ไปลองกันเลยค่ะบิสเลอร์ตัวนี้เลยนะคะ